ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรม พระ ของชีวิต กราบขอโอกาส หลวงพ่อบุญธรรม พระเถรานุเถระ พระวิปัสสนาจารย์เพื่อนสหธรรมิก และขอเจริญในธรรม แด่นักปฏิบัติธรรมทุกท่าน ก็ เชิญนั่งตามสบาย แล้วก็ สร้างจังหวะไปด้วยก็ได้ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุด ของการปฏิบัติก็คือ ความรู้สึกตัว เมื่อมีความรู้สึกตัวแล้วก็ จะเข้าใจในตัว คือเข้าใจเรื่องกายเรื่องใจของเรา ฉะนั้น ในโอกาสนี้ พวก คณะปฏิบัติธรรม ศิษย์หลวงปู่เทียน ได้พากันมาร่วม ปฏิบัติธรรม ตามรอยหลวงปู่เทียน การตามรอยหลวงปู่เทียนทุกปี ก็จะมีในช่วงนี้ แล้วพวก เราที่มาเดินตามรอยหลวงปู่เทียนเนี่ย ได้เห็นรอยหลวงปู่เทียนแล้วหรือยัง หลวงปู่เทียนเดินไปทางไหน แล้วการที่เรามาแกะรอยตามหลวงปู่เทียน ก็เรียกว่าหลวงปู่เทียนทำอย่างไรเราทำอย่างนั้น หลวงปู่เทียนสอนอย่างไร เราก็เดินไปอย่างนั้น จนกระทั่งว่าหลวงปู่เทียนท่านเห็นอะไร เราก็เห็นอันนั้น เมื่อหลวงปู่เทียนเห็นอะไรเราก็เห็นอันนั้นนั่นแหละเรียกว่าเราเดินตามรอยหลวงปู่เทียนไป แล้วก็เห็นรอยหลวงปู่เทียน ที่ท่านเดินไป คือ เราก็พอถึงเรายังไม่เจอรอย หรือเรายังไม่พบรอยเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะแกะรอย ของหลวงปู่เทียนไป เหมือนกับนายพราน ที่ตามรอยสัตว์ต่างๆ หาอย่างที่พวกนายพรานตามแกะรอยของกระต่าย กระต่ายในวิ่งไปตามป่าตามเขา แต่ว่านายพรานผู้ชำนาญเนี่ยเขาสามารถที่จะแกะ รอยกระต่ายไปจนกระทั่งถึงตัวกระต่ายได้ แม้ว่ารอยกระต่ายมันจะ เล็ก แต่ก็สามารถที่จะแกะรอยไป ตามรอยกระต่ายไป เรียกว่าเป็นระยะทางไกลๆก็สามารถที่จะตามไปให้พบตัวได้ ฉะนั้นการที่พวกเรามาอยู่ที่นี้ ก็ให้ค่อย รู้ไป รู้สึกไป จนกระทั่งมันชัดมันเห็น ทุกขณะที่เรา เคลื่อน ทุกขณะที่เราลุกที่เรายืนที่เราเดินที่เรานั่งที่เรานอน เรียกว่าเห็นต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ถ้าเรา ยังไม่เห็นต่อเนื่องเป็นลูกโซ่เราก็พยายามที่จะให้มันเห็นต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่ ทางนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมารู้เฉพาะอยู่ที่นี้ คือเราต้องรู้ทุกขณะที่เราลุกเรายืนเราเดินเรานั่ง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน คือในอันดับแรกนี้ก็คือให้เราชำนาญในการที่จะรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ คือการยืน การเดินการนั่งการนอน ให้มันชำนาญก่อน แล้วค่อยๆขยายออกไปค่อยๆขยายออกไปถึงอิริยาบถย่อยต่างๆ เช่นการคู้แขนเหยียดแขนลืมตาอ้าปากกลืนน้ำลายกับยิบตา เคี้ยวอาหาร คือค่อยรู้ขยายออกไปในอิริยาบถย่อย จนกระทั่งว่า เราขยับส่วนไหนในกายของเราให้รู้ส่วนนั้น ฉะนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือการที่พวกเรามาศึกษาในเรื่องกาย เรื่อง ใจ พระพุทธองค์บอกว่า ให้ศึกษาในไตรสิกขา คำว่าไตรสิกขาก็คือสิกขาสาม สิกขาสามก็คือศีลสมาธิ และปัญญา แล้วการที่เราจะศึกษาศีลสมาธิและปัญญานั้นเราจะศึกษาที่ไหน ก็ศึกษาที่ กาย ที่วาจาและที่ใจของเรา ไม่ได้ไปศึกษาที่ไหน เอาอะไรเป็นตัวศึกษา ก็คือเราเอาสติ เป็นตัวศึกษา ดังได้พูดเสมอว่ากายกับใจนี้เป็นกรรมฐาน กายกับใจเป็นอารมณ์ กายกับใจเป็นทางเดิน สติ เป็นผู้ทำกรรมฐานสติเป็นผู้กำหนดรู้อารมณ์ สติเป็นผู้เดิน ตามทางคือรูปและนามในปัจจุบัน เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา นี้เราจะเห็นได้ว่า เอาสติ เป็นตัวศึกษาคือสติเป็นพระเอก ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบ คือสติอยู่กับ